Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
เปิดสวิตช์ที่ จอภาพนั่นเองปฏิบัติเลยครับ เปิดเลย เปิดเลยลูกอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเดินดูว่าเปิดตรงไหนนะ อ่ะเปิดสวิตช์ตรงนี้เลยลูกนี่ เปิดสวิตช์ด้านนี้เลยลูก อ่าเปิดเลยเปิดเลย แต่ละเครื่องก็ใช้งานไม่เหมือนกันนะครับฝากคุณครูที่อยู่ปลายทางนะครับ ดูให้นักเรียนด้วยนั่นแหละเปิดให้ไฟขึ้นลูกเปิดให้ไฟขึ้นสวิตช์อยู่ทางด้านขวาสุดของจอภาพนะครับนี่ อ่านี่เลยลูกเปิดเลยอ่ะเดี๋ยวครูจะยกตรงนี้นิดนึงอยู่ตรงนี้ลูกตรงนี้นะเห็นไหมอยู่ตรงนี้นั่นเอง สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ต้นทางนะครับอยู่ตรงนี้ นะเปิดเห็นไหมมีเห็นไฟไหม น่ะเปิดแล้วนี่สวิตช์คอมสวิตช์จอเปิดเรียบร้อยนะครับทีนี้ไปต่อไปต่อกัน อ่ะนักเรียนเปิดได้เลยนะครับดูตามตัวอย่างเรียบร้อย อ่ะใครเปิดยังไม่ได้มั่งยกมือมีไหมโอ้เยอะเลยเดี๋ยวครูเดินดูนิดนึงนะ ครูเดินดู เปิดเลยลูกอ่ะอ่ะเพื่อนข้างๆนะช่วยกันบอกด้วย วันนี้เราจะไป ตามขั้นตอน แบบไม่รีบด่วนนะครับอ่ากดเปิด อ่าเรียบร้อยนะครับ ได้ไหมอ่ามีใครไม่ได้มั้งไหม อ่านั่นไงมีลูก มีไฟติดนักเรียนสังเกตได้ง่ายๆนะครับจะต้องมีไฟติดขึ้นมา เปิด มีไฟไหมลูก บางครั้งแล้วเนี่ยปลั๊กอาจจะหลวมนะ ปลั๊กอาจจะหลวมก็ทำให้เปิดไม่ได้ อ่าเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย อ่ะทีนี้ไปต่อนะครับไปต่ออีกหนึ่งขั้นตอน อีกหนึ่งขั้นตอนไปเปิดสวิตช์ที่ ตัวเครื่องกดที่ปุ่ม power นะครับปุ่ม power อยู่ตรงไหนเอ่ยทราบไหมนี่อยู่ตรงนี้เลยลูกอยู่ตรงนี้นะกดเลยลูกกดลงไปหนึ่งครั้งเท่านั้นเก่งมากเลยนะครับไฟติดย่างไฟติดย่าง ติดแล้วเก่งมากติดแล้ว กดไปหนึ่งครั้งไม่มีการกดแช่นะครับไม่มีการกดค้างไว้กดแช่ไว้ไม่มี กดครั้งเดียวแล้วปล่อยเลยกดเข้าไปให้สุดแล้วปล่อยนะครับ อ่า มีใครยังไฟยังไม่ติดบ้างลูก อ่ามีใครไฟยังไม่ติดบ้างไหมติดส่วนใหญ่จะติดนะครับส่วนใหญ่จะติดแล้ว ตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นนะครับรอคำสั่งของคุณครูต่อไป นะรอให้ Windows Run ขึ้นมานะครับรอ Windows Run ขึ้นมา สำหรับนักเรียนที่อยู่ต้นทาง Windows จะรันขึ้นมาปกติเลยแต่ว่านักเรียนที่อยู่ ที่ห้องคอมพิวเตอร์ต้นทางนะครับให้นักเรียนจับเมาส์เลยครับลูกจับเมาส์เลย แล้วให้ทำการคลิกเมาส์ที่ข้อความทางด้านล่าง ด้านล่างนะครับจะมีสองช่องใช่ไหมลูก เปิดช่องคลิกด้านล่างเลยลูกอ่าถูกต้องคลิกลงไปเลย ด้านล่างคลิกเลยลูกคลิก เดี๋ยวก็เดี๋ยวติดลูกแป๊บหนึ่ง จับเมาส์เลือกด้านล่างเลยลูกจับเมาส์เลือกด้านล่าง นี่เลือกด้านล่างตรงนี้เลย นี่ลูก ไม่ติด บางทีปลั๊กมันหลวมนะครับ ปลั๊กมันหลวม ได้ไหมอ่ะเลือกด้านล่างเลยอ่ะถูกไหมอ่ะถูกต้องแล้ว ได้ไหมลูกอ่ะเก่งมากเลยหลายคนเปิดได้เรียบร้อยดีนะครับ เลือกด้านล่างเหรอลูกอ่ะเลือกตรงนั้นคลิกเลยลูกคลิกเลย นั่นแหละคลิกถูกต้อง อ่ารอแป๊บหนึ่งลูกอันนี้ได้แล้วลูก บางครั้งปลั๊กมันหลวมนะครับแล้วก็ต้องดูให้ดีถ้าถ้าใครเปิดแล้วไม่ติดบอกคุณครูเลยนะครับยกมือบอกได้เลย คุณครูจะได้เดินไปดูให้นะลูก อ่าเก่งมากอ่า Windows Run ขึ้นมาเรียบร้อย นะ Windows Run ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ได้ไหมลูกได้ไหม จับเมาส์เลยลูกจับเมาส์ อ่ะเปลี่ยนเครื่องตรงนี้ลูกเปลี่ยนเครื่องไปไปนั่งตรงนู้นลูกนั่งข้างหลังตรงนู้น เอารออ่ะได้แล้วลูกได้แล้วรอรอก่อนรอก่อนอ่ะด้านนี้เลยลูกจับเมาส์คลิกด้านนี้เลย คลิกเลย อะไรขึ้นมาให้นักเรียนคลิกกากบาทออกให้หมดนะ จับเมาส์คลิกกากบาทเลยลูกคลิกกากบาทออก จับเมาส์เลยลูก วันนี้เรามาทดลองใช้กันก่อนนะครับ อ่าคลิกกากบาทเลยลูก จับเมาส์เลยเดี๋ยวคุณครูจะสอนการใช้เมาส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวคุณครู ดูให้ลูกอ่าเรียบร้อยนะครับ หน้าจอไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะลูกหน้าจอไม่เหมือนกันไม่เป็นไรอ่ะรอก่อนเอออ่ะคลิกเมาส์กดโนเลยลูกกด อ่า เดี๋ยวไปดูให้ลูกไปดูให้นั่งที่ไปไปดูให้ ได้ไหมอันนี้เปลี่ยนเครื่องเลยลูกเปลี่ยนเครื่องไป ลุกขึ้นเปลี่ยนเครื่อง อ่ะเปลี่ยนเครื่องเลย เปลี่ยนเครื่องด้านหลังมีลูกด้านหลังไปนั่งด้านหลัง รอก่อนลูก เรียบร้อยไหมอ่าเรียบร้อยหลายคนปฏิบัติได้ เก่งมากเลยนะครับเห็นไหมเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างถูกต้องเรียบร้อย ต่อไป ต่อไปให้นักเรียนลองใช้งานนะครับเข้าสู่โปรแกรมกันดู นะเข้าสู่โปรแกรมกันดู อ่ะไปดูตามขั้นตอนเลยลูก เปิดโปรแกรมที่ต้องการโดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่งเลื่อนเมาส์คลิกที่ปุ่ม Start จากนั้นไปคลิกที่ปุ่ม All Program จับเมาส์เลยครับ จับถูกไม่ถูกจับไปก่อนลูกจับไปก่อนเดี๋ยวฝึกการทีหลังนะครับลองใช้งานดู Start แล้วไปที่ All Program แบบนั้นลูก ตรงนี้ค่อนข้างที่อาจจะยากไปนะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งถ้าใครไม่ใช้งานไม่ค่อยคล่องนะครับจับเมาส์สิลูก ดูตามตัวอย่างบนใบความรู้ครูนะครับ คลิกเลย อันนี้ลูกอ่าเปิดขึ้นมาค่ะให้เรียบร้อยคุณครูมีภาพใหญ่ให้ดูดีกว่านะครับไปดูภาพใหญ่กันนิดนึง อ่า ดูตรงนี้เลยลูก ให้นักเรียนคลิกตามขั้นตอนเลยครับหนึ่ง start all program accessory แล้วก็ไปที่โปรแกรม Paint อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ต้องใช้เวลากันหน่อยนะอ่ะ เลื่อนเมาส์ start all program เลื่อนขึ้นไปเลยลูก accessory อ่ะคลิกเลย เก่งมาก all program นักเรียนดูที่ใบความรู้ครูเลยบน สไลด์นะครับก็จะทำให้เปิดได้ ใครเปิดไม่ได้เต็มที่แล้วเปิดไม่ได้บอกคุณครูเลยนะลูกจับเมาส์ลูก อ่าเดี๋ยวคุณครูไปดูให้นะใจเย็นลูก ไม่ต้องรีบร้อน อุ้ย อ่ะปล่อยลูก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่คุณครูสังเกตก็จะใช้งาน เมาส์ได้ไม่ค่อยคล่องนะครับ เวลาที่เราเลือกเปิดโปรแกรมเนี่ยมันค่อนข้างยากนะลูก แต่ถ้าเล่นเกมนี้เป็นไงฉิวเลยใช่ไหมเออแปลกนะ อ่า อ่าได้ไหมส่วนใหญ่จะได้นะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวบอกเลยบอก อ่าอ่า อ่าจับเมาส์ลูก คลิกเลื่อนขึ้นไป ออโปรแกรมเห็นไหม start all program accessory โปรแกรม Paint คลิกเลยเก่งมากลูก อ่านักเรียนลองใช้งานเลยลูกลองไหนลองวาดลองฝึกวาดสินี่ ลองฝึกวาด สักครู่ลูกสักครู่ นักเรียนลองจับเมาส์แล้วลากดูนะครับการใช้งานโปรแกรม Paint ไม่ยากเลยลูกไปเลือกเครื่องมือที่อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็มาวาด คลิกเมาส์ลากไปลองลองดูลูกลองดูวันนี้ลองดูก่อน นะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่ง นักเรียนจะต้องเปิดโปรแกรมให้เป็นนะครับในขั้นตอนเหล่านี้จะต้องทำให้เป็น ได้ไหมลูกอ่ะมา จับเมาส์ลูก จับเมาส์ นะอ่ะเลื่อนลงมาคลิก มา start all program เห็นไหมลูก อ่าเลื่อนไป accessory paint คลิกเลยลูก ได้แล้วเห็นไหม ได้ไหมลูก start เลื่อนมาตรงนี้เลยลูกนี่อ่าช้าๆลูกอ่าเลื่อนมาด้านนี้ลูก ลงมานิดนึงเลื่อนมานี้ อ่าเข้าตรงนี้เลยครับ คลิกเลยเก่งนี่ เปลี่ยนเครื่องเลยลูกเปลี่ยนเครื่องอ่ามามานั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงนี้ ได้แล้วนักเรียนลองฝึกใช้งานดูนะครับลองฝึกใช้งาน จับเมาส์ลูก จับเมาส์อืม เห็นไหมไปที่ Start All Program อืม Accessory Paint โอ้ยผิด Start All Program อืมเลื่อนขึ้นไป ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวนะปล่อยก่อนลูก อ่ะฝึกดูลูกได้ไหมได้ไหมด้านนี้ อ่ะจับเมาส์จับเมาส์ คลิกเลย อ่า นักเรียนหลายคนนะครับจะยังใช้เมาส์เนี่ยได้ไม่ค่อยคล่องนะครับฉะนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์ จะ เป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องใช้ ฝึกใช้งานบ่อยๆนะครับถ้านักเรียนฝึกใช้งานบ่อยๆแล้วเนี่ย
เข้าไปเลย เข้าโปรแกรม โอ้
คลิกเลยครับ
ตายแล้ว
อ๋อ
มองไม่เห็น
อันนี้ไม่มีโปรแกรมเสีย
โปรแกรม
โปรแกรมโปรแกรมมีปัญหา มีคำ มีคำถามโปรแกรม อ่ะลองฝึกเลยลูกได้ไหม อันนี้ปิดหายไปแล้วนะไม่รู้จะเปิดอย่างไรใช่ไหม ฝึกดูครับฝึกดูมีเวลายังมีเวลาให้นักเรียนลองฝึกใช้งานโปรแกรม Paint ดูได้นะครับ อ่านครูให้เวลาอีก ประมาณสามนาที ได้ไหมลูกลองลอง วันนี้เราฝึกการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็รวมไปถึงการปิดด้วย ฝึกเลยลูกฝึกวาดดู ลองใช้งานดู อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ได้ไหมลูกได้ไหม ระหว่างนี้ลองใช้งานคอมโปรแกรม Paint ไปเรื่อยๆนะครับ คุณครูจะ ดูใครที่ยังเข้าสู่โปรแกรมไม่ได้ อ่ะลองวาดดูเลยลูกอ่ะลองดู ได้ไหมเอ่ย เอ้าเก่ง หลายคนวาดได้นะครับ แหมยังไม่ได้สอนเลยวาดได้ โปรแกรม Paint นี้นักเรียนจะได้ ฝึกใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนี้นักเรียนจะได้ฝึกใช้งานโปรแกรมแน่นอนนะ อ่ะ สมควรแก่เวลาและทีนี้ เราจะไปทำการ ปิด เราจะทำการปิดเครื่องกันนะครับ ในการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ อ่ะ อันดับแรกเลยหนึ่งจะต้องปิดโปรแกรมที่ใช้งานทั้งหมดก่อนในกรณีนี้คุณครูให้นักเรียนเปิดโปรแกรม Paint ใช่ไหมครับ ปิดเลยครับ ปิดเลยครับเห็นไหมกากบาทสีแดงอยู่ตรงมุม เห็นไหมครับกากบาทสีแดงอยู่ตรงมุมไปคลิกเลยลูก ไปคลิกปิดเลย จับเมาส์นะจับเมาส์ เอามือเอามือไปจิ้มไม่ได้มือไปกดไม่ได้นะจับเมาส์ไปคลิกที่สีแดง อ่ะคลิกเลยลูกกากบาทสีแดงตรงมุม ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยฝึกอ่ะปิด ปิดเครื่องเลยลูกปิดโปรแกรมก่อนก่อนที่จะปิดเครื่องให้ทำการปิดโปรแกรมให้เรียบร้อยก่อนคลิกเลยลูกที่กากบาทสีแดงเห็นไหมนี่แหละที่กากบาทแล้วกดตรงกลางกดโนตรงกลาง กดตรงกดตรงกลางเลยครับอ่ะคลิกปิดเลยลูก กดโนตรงกลางเก่งมากให้ไปสู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเหมือนเดิมกดโนเลยลูก กดเลยครับอ่ะให้ไปสู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเหมือนเดิม ปิดเลยครับปิดเลยลูกปิดเลยปิดเลยลูก เดี๋ยวค่อยวาดเดี๋ยวค่อยวาดปิดเลยกดโนตรงกลางลูก อ่ากด เวลาเรากดกากบาทแล้วเนี่ยโปรแกรมจะถามว่าเราต้องการบันทึกไหมเราไม่ต้องการบันทึกนะครับไม่ต้องการบันทึก อ่า แม่หลายคนไม่รอเลยอะปิดไปแล้ว รู้เปล่าว่าเธอยังไม่ได้ปิดตามขั้นตอนนะครับเธอแค่ปิดจออ่ะ เปิดขึ้นมาลูก เปิดจอขึ้นมาลูก ทำตามขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะลูกเธอปิดไปยังอ่านี้ปิดไปแล้วไม่เป็นไรปิดแล้วหลายคน หลายคนก็มี ผู้ปกครองสอนแล้วนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดจอนะลูกอย่าเพิ่งปิดจอ ตอนนี้อยู่ที่หน้าจอเดสก์ท็อปนักเรียนออกจากโปรแกรมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ออกจากเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่ ปุ่ม Start ครับ นักเรียนไปคลิกที่ปุ่ม Start เลย คลิกเลยครับ ปุ่มสีเขียวทางด้านล่าง ปุ่มสีเขียวทางด้านล่างปุ่ม start คลิกเลยครับ คลิกเลยจากนั้นไปเลือกที่ turn off คอมพิวเตอร์สีแดงเห็นไหม turn off คอมพิวเตอร์สีแดง คลิกเลยลูกคลิกเลยเก่งมากจากนั้นไปคลิกที่สีแดงอีกครั้งหนึ่งปุ่ม turn off อ่ะคลิกที่ start เลยครับ คลิกเลยสีแดงนั่นแหละลูก แล้วก็ไปที่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง ได้ไหมอ่ะคลิกเลยสีแดงนะอันนี้ยังไม่ ปิด อ่ะไปคลิกเลยพูด start turn off start turn off แล้วก็คลิกสีแดงอีกครั้งหนึ่งเก่งมาก อย่าคลิกปุ่มอื่นนะนี่มี คลิกปุ่มอื่นแสดงว่าผิดอ่ะคลิกใหม่ลูกจับเมาส์คลิกใหม่ start แล้วไปที่ turn off หลายคนไปสู่คำสั่ง start ได้แล้วนะครับ start จากนั้นไปที่ turn off แล้วก็ไปเลือกที่ turn off อีกครั้งหนึ่ง turn off สองรอบนะครับ turn off คอมพิวเตอร์แล้วก็ turn off ตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยไหม เรียบร้อยปิดได้เก่งมากเลย คราวหน้านะคราวหน้าถ้าคุณครูสั่งให้นักเรียนปิดเครื่องอย่าลืมปิดแบบนี้ที่คุณครูสอนในวันนี้นะลูก อย่าลืมนะปิดแบบนี้อ่ะกดตรงกลางเลย เก่งมากครับ ได้ไหม ทีนี้เนี่ยจอเราก็จะปล่อยให้จอเนี่ยทำการปิดโปรแกรมไปเองนะครับปิดโปรแกรมไปเอง โปรแกรมจะปิดไปเรียบร้อยนะครับจากนั้น ให้นักเรียนไปกดปิดสวิตช์ที่จอภาพครับ กดปิดสวิตช์ที่จอภาพ กดสวิตช์ปิดที่จอภาพให้ไฟดับไปนะครับไฟดับไปยังเก่งมากเลย นะครับไฟดับไปแล้วอ่ะกดปิดเลยลูกเก่งมาก เก่งมากเลย รอให้จอของเธอดับไปก่อนนะครับพอจอดับแล้วถึงจะปิดสวิตช์ที่จอภาพนะครับให้จอดับไปก่อนแล้วถึงจะปิดสวิตช์ที่จอภาพอ่ะเรียบร้อยเก่งมาก ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ยอดเยี่ยมมาก รอให้จอดับก่อนลูกอ่ะดับแล้วถึงจะปิดสวิตช์ที่จอภาพเก่งมาก หลายคนจะไม่รอให้จอภาพมืดจอภาพดับนะครับนักเรียนต้องจอรอให้จอภาพมืดลงไปก่อนแล้วถึงจะปิดสวิตช์ที่จอภาพปิดได้ไหม โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอให้ดับพอดับปั๊บแล้วกดปิด หลังจากที่เรากดปิดสวิตช์ที่จอภาพเรียบร้อยแสดงว่า เราสิ้นสุดขั้นตอนการปิดคอมพิวเตอร์แล้วนะครับแล้วก็ไปดูที่ขั้นตอนที่ห้าก็คือการถอดปลั๊ก ในกรณีนี้นักเรียนไม่ต้องถอดปลั๊กนะเดี๋ยวคุณครูจะจัดการให้เองนะครับจะจัดการถอดปลั๊กให้กับนักเรียนเองนะ เรียบร้อยแล้วหลายคนนักเรียนทำได้นะหลายคนทำได้ไปดูใบกิจกรรมใบงานกันนิดหนึ่ง ใบกิจกรรมนะดูเลยคุณครูแจกไปให้เรียบร้อยให้นักเรียนเขียนลำดับหมายเลขขั้นตอนการใช้งานคอมพิวเตอร์ในรูปดาว ส่วนแรกก็คือส่วนของการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เห็นไหมครับ ด้านแรกบนสุดเปิดสวิตช์จอภาพ กดปุ่ม power เสียบปลั๊กไฟให้นักเรียนเรียงให้ถูกต้องยกตัวอย่างเช่น ก่อนที่เราจะเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เราจะต้องทำการ เสียบปลั๊กไฟก่อนเห็นไหมครับ แล้วขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามเป็นอย่างไรให้นักเรียนใส่มาเติมมาให้เรียบร้อย นะครับเติมมาให้เสร็จเรียบร้อย อีกหนึ่ง คำถามก็คือการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกันนะครับในการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ดูตัวอย่างคุณลูกหนึ่งปิดโปรแกรมที่ใช้งานจากนั้นสอง คลิกที่ปุ่ม Start เดี๋ยวนักเรียนค่อย ไปนั่งที่เรียบร้อยก่อนลูกเดี๋ยวค่อยมาส่งแหมหลายคน ว่องไวเหลือเกินนะครับทำเสร็จเรียบร้อย ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ใส่ตัวเลขเรียงลำดับมาเช่นเดียวกันข้อความแรกด้านบนสุดปิดจอภาพอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ถอดปลั๊กไฟ คลิกที่ Turn off computer ปิดโปรแกรมที่ใช้งานคลิกที่ปุ่ม Start ให้นักเรียนไปใส่ตัวเลขเรียงลำดับให้เรียบร้อยนะครับ อ่านั่งที่เรียบร้อยลูก มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับนั่งที่เรียบร้อยก่อนครับ อ่าใบงานนะครับที่คุณครูแจกให้กับนักเรียนไป อย่าลืมนะครับเขียนชื่อให้เรียบร้อยเลยหลายๆครั้งเวลาที่คุณครูดูใบงานจะนำใบงานของนักเรียนมาตรวจให้คะแนนเนี่ยหลายๆครั้งไม่มีชื่อนะครับตกแต่งมาอย่างสวยงามเลยเขียนได้สวยสะอาดเรียบร้อยแต่ไม่มีชื่อทำไงครับคุณครูจะไปให้คนนู้นคนนี้ก็ไม่ได้คุณครูก็จะต้องเก็บเอาไว้นะครับบางครั้งก็ไปถามเจอเจ้าของบางครั้งก็ไม่เจอนะครับถ้าไม่เจอเดี๋ยวนักเรียนก็จะต้องกลับไปทำใหม่ นะฉะนั้นเวลาที่คุณครูแจกใบงานนะครับให้นักเรียนนั้นทำการเขียนชื่อให้เรียบร้อยก่อน แล้วถึงจะเริ่ม เขียนใบงานลงไปนะครับวันนี้ คอมพิวเตอร์นะครับที่นักเรียนฝึกปฏิบัติในวันนี้หลายๆคนเนี่ยครูรู้ครูดูแล้วว่ายังไม่ค่อยคล่องยังไม่มีเกิดความชำนาญถ้านักเรียนต้องการที่จะใช้งานคอมพิวเตอร์ได้อย่างดีนะครับอย่าลืม กลับไปฝึกนะครับกลับไปฝึกกันด้วยวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ